รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วง ตะลุย OTOP
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงตะลุย
ตะลุยโอท็อป
นี่เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยไหมแคนดี้
เราจะเข้าไปดูอะไรนะ อะไรอะแอบแบล
ไม่ใช่นี่ไง
โอ้แก้เหา
ไม่แก้เหาแชมพูสระผมที่สกัดมาจากสารสกัดธรรมชาติไง
อ๋อโอเคค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราเข้าไปตะลุยโอท็อปกันเลย
ไปเลย เย้
ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะแคนดี้กับมีนาค่ะก็อยู่กับคุณป้าสงัดพรหมเมธนะคะเป็นผู้ที่ดูแลในไลน์ของการผลิตทั้งหมดเลยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของพุทธรักษานะคะค่ะสวัสดีคุณป้าด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณป้าสงัดคะอันนี้เราเป็นขั้นตอนอะไรอยู่คะ
อันนี้ขั้น
ตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ทำแชมพูสำเร็จแล้ว
อ๋อ
แต่ยังไม่ได้ใส่น้ำหอมเท่านั้นเอง
อ๋อ
เพราะน้ำหอมเราไม่ใช้น้ำหอมเคมี
อืม
เราจะใช้น้ำหอมจากเปลือกส้มกลิ่นส้ม แล้วก็กลิ่นยูคาอย่างเงี้ย
ธรรมชาติ
จ้ะ
ค่ะ
เปลือกส้มกับยูคาแท้ๆเลยสกัด
ยูคาลิปตัสเนี่ยเหรอคะ
สกัดออกมาเป็นธรรมชาติ
ถึงจะมีกลิ่นหอมแต่ก็เป็นกลิ่นหอมจากธรรมชาติใช่ไหมคะ
จ้ะจ้ะเพราะเรากันเรามีเครื่องกันเองเรากันเป็นน้ำมันหอมระเหยออกมาเลย
ค่ะ ค่ะแล้วก่อนหน้า
เดี๋ยวก็ไปถ่ายเครื่องกัน
ค่ะแล้วขั้นตอนก่อนหน้านี้อะค่ะคุณป้าสง่าคะก่อนที่จะมาเป็นแชมพูสำเร็จรูปเนี่ยเราต้องมีแบบวิธีการทำอะไรมาบ้างถึงจะได้เป็นน้ำแบบนี้
ก็ ก็มีดอกอัญชันสดเราก็ลองมาทำเป็นตากแห้ง พอตากแห้งเราก็ล้างน้ำแล้วก็มาต้ม
อืม
ต้มแล้วก็มาทำเป็นแชมพู
ค่ะ
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ไปกั่น กั่นเป็นน้ำมันกั่นเป็นน้ำใสๆออกมาเพื่อช่วย ไม่ให้เสีย เพราะเราอยากหลีกเลี่ยงการเสียแล้วก็อย่างอัญชันเนี่ยมันก็เป็นอัญชันเอนไซม์ด้วย
อืม
ค่ะ
ประคำเอนไซม์ด้วยอัญชันนี่ถ้าเราต้มแล้วเนี่ยตัวยามันเข้มข้นถ้าเราใส่กันเสีย เยอะมันก็ไม่ดีอันตรายกับผู้ใช้ เราเลยคิดเอาไป หมักเอนไซม์เพื่อจะหลีกเลี่ยงการเสีย
โอ้แต่
จะได้เก็บไว้นานๆ
และเก็บไว้นานๆแล้วก็ประคำรีไฟน์ช่วยเรื่องรังแคดีมากถ้าเราไปทำเอนไซม์
ค่ะ
มาใส่ในชมพู รับรองดีมากเลย
โอ้โหนี่มากมายหลายคุณสมบัติเลยแต่ว่าทุกทุกวัตถุดิบเนี่ยก็คือมาจากธรรมชาติหมดเลย
จ้า จ้าธรรมชาติ
อย่างนี้ใช้วัตถุดิบเยอะไหมคะกว่าจะได้หนึ่งถังแบบนี้
โอ้เยอะจ้ะ คือฉันทำทีเป็นพันลิตรไง
อื แล้วอย่างวันหนึ่งนี่ผลิตเยอะไหมคะคุณป้า
ก็บางวันก็เจ็ดสี่แปดสองพันแปดร้อยโลก็มี บางวันก็สองพันแปดร้อยโล บางวันก็พันโลแล้วแต่
คือแล้วแต่ออเดอร์ด้วยใช่ไหม
แล้วแต่ออเดอร์ด้วย แล้วแต่การต้มสมุนไพรไว้รวมไว้อย่างเงี้ย แต่ฉันฉันรู้สึกภูมิใจนะ ตอนนี้เราช่วยคนได้เยอะ เพราะว่าเราหลีกเลี่ยงการเสียได้ เพราะมะกรูดแล้วก็มาหมักเอนไซม์ประคำก็หมักเอนไซม์กระเมงก็หมักเอนไซม์ทุกอย่างเป็นเอนไซม์แล้วเนี่ย ใช้ได้เป็นสิบปีไม่ต้องใช้กันเสีย และช่วยเรื่องรังแคได้จริง ช่วยเรื่องผมงอกก่อนวัยได้จริง
เพราะว่าเป็นสมุนไพรธรรมชาติก็สามารถแก้ไขปัญหาได้เยอะ
จ้ะ
แล้วอย่างหนูหนูเป็นคนผมยาวช้ามากหนูต้องใช้สูตรไหนอะคุณป้า
สูตรนี้นะดีที่สุดแล้วจ้ะ
สูตรนี้อะคะ หยิบมาใส่เลยดีไหมคุณป้า
สะสาได้เลยใช่ไหมคะตอนนี้
อ่ะ
จ้ะ
อืม
แล้วอย่างนี้อันนี้คืออะไรอะคะคุณป้าคะที่
ช่วยบำรุงรากผม
อันนี้เป็น
หมุนหมุน
อันนี้เป็นสบู่ไพร เป็นสบู่เหลว
คะ สบู่เหลว
สบู่เหลวอ๋ออันนี้ก็ทำจาก ธรรมชาติเหมือนกัน
จ้ะ
แต่ตอนนี้ค่ะคุณป้าคะอยากจะทราบว่าพอเราได้เป็นแชมพูเต็มถังแบบนี้แล้ว ขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือการบรรจุลงขวดใช่ไหมคะ
การบรรจุลงขวดแล้วแต่เราจะบรรจุขวดไหน
อืม
เล็กใหญ่แล้วแต่เรา
แล้วแต่ไซส์
นะแล้วแต่ไซส์
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะแคนดี้ว่าเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนของการบรรจุขวดกันดีกว่าค่ะ
แล้วเราก็มาถึงขั้นบรรจุภัณฑ์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะแคนดี้เสร็จแล้วก็จะแพ็คในแพ็กเกจสวยแบบนี้เลยนะคะคุณป้า
ค่ะ
จ้ะ
คุณป้าคะแล้วอย่างนี้ในห้องนี้ที่เรามานั่งกันตรงนี้เนี่ยคือเป็นขั้นตอนอะไรอะคะคุณป้าคะ
อ๋อตอนนี้เป็นขั้นตอนการซีล การซีลขวดหุ้มถุงพลาสติก แต่ก่อนจะซีลเนี้ยเราต้องมากรอกก่อน กรอกแชมพูเข้าไป แล้วก็แปะฉลากสองแถบ
ค่ะ
แล้วก็ใช้ใช้ใช้ถุงซีลไปครั้งหนึ่งแต่ก็ต้องชั่งก่อน
อืม ค่ะ
ชั่งตามจำนวนที่ที่เขากำหนดไว้
ให้น้ำหนักให้ได้ใช่ไหมคะ
เหมือนกับว่าปริมาตรสุทธิได้เท่านี้เป๊ะหรือเปล่าใช่ไหมคะ
จ้าชั่งเรียบร้อยแล้วก็มาแปะฉลาก แปะฉลากสองแถบแล้วก็ใช้ถุงสวมเข้าไปแล้วก็ซีลเป็นขวดใครขวดมัน แล้วถึงจะมาแพ็คคู่กัน
ถึงจะมาแพ็คเป็นแบบนี้
อืม
จ้า
อันนี้พอแพ็คเป็นแบบนี้ก็คือสามารถเสร็จเรียบร้อยซื้อไปถวาย
ยังยังไม่เสร็จจ้ะต้องสวมต้องสวมถุงนอกอีกแล้วต้องแปะบาร์โค้ดอีกแล้วต้องใส่กล่องกระดาษอีก
สังฆทาน
คำนึงถึงความสะอาด
จ้า
ใช่ไหมคะ
มาตรฐานการผลิตก็ต้องมีหลายขั้นตอนใช่ไหมคะเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนั่นเอง
จ้า มีหลายขั้นตอน
นี่ค่ะแคนดี้ในหนึ่งเซตนะคะก็จะมีแชมพูสมุนไพร
อืม
แล้วก็น้ำยาซักจีวรรวมไปถึงสบู่เหลวสมุนไพรไทย
ค่ะอันนี้ก็คือสามารถนำไปถวายได้เลยและที่สำคัญทำไมนะคะที่คุณป้าบอกเราก็สามารถใช้เองด้วยได้ใช่ไหมคะ
ได้จ้ะคนธรรมดาก็ใช้ได้ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่
ค่ะ
คนแก่คนชราใช้ได้หมด
นี่เขาบอกว่า อิ่มบุญเมื่อได้ให้ สุขใจเมื่อได้รับ อิ่มบุญเมื่อได้ให้สิ่งดีๆ
อืม
กับออกผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ ส่วนสุขใจเมื่อได้รับ ก็ได้รับสิ่งดีๆเหมือนกันอ๋อ
อ๋อ ผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยๆอย่างพุทธรักษายังไงก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะคะ และวันนี้ค่ะพวกเราต้องขอบคุณคุณป้ามากๆเลยนะคะ ที่พาเรามาตะลุย OTOP กันในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะพักกันสักครู่ค่ะแล้วช่วงหน้าเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในช่วงที่มีชื่อว่า
ขุมทรัพย์ OTOP ค่ะ